ขอบคุณมากคุณพงศกร สวัสดีครับ แม่ยังไม่ดูสิครับยังเลยตื่นขึ้นมายังไม่ได้ทำอะไรเลย มัวแต่ กับหลานน้อยนี่ก็หลานโตแล้วแหละ พอดีลูกๆกับหลานก็มาเยี่ยมกันเพื่อนกันก็นั่งหรือเปล่า กลับมาค่อยพัก นอนเอาแรง รับเงินรับทรัพย์ก่อน
เดี๋ยวหนูทำวันนี้เองเดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้ดูนะ
โอเค วันพระใหญ่ไปซื้อของไหว้ ของ ปุ๋ยเลย 45 นาทีนะคะ สมบัติ เมื่อวานไปหาคุณสมบัติ เย็นเย็นร้อนๆเย็น สวัสดีทักทายกันนะคะ เมื่อเช้าตี 4ยังไม่ได้พักเลยคุณสกร ยังไม่ได้พักเลย ไปขายของหรือยังอ่ะ ขายทานด้วย น่าทานน่าทาน เป็นแต่แซ่บแท้ ให้เขาแป๊บหนึ่ง พี่มัวรถลงได้ลูก นี่ค่ะเขาเรียก บริหาร กล้ามเนื้อต่างๆเส้นประสาทต่างๆ พงศกรอะไรตื่นมาตี 4ทำแซนด์วิชส่งไปโรงงานเตรียมของไปขายตลาดนัดค่ะ มาหน่อยแล้ว ออกมาแดดก็จะมีลมอ่อนๆด้วยพี่น้อง ลมอ่อนๆวันนี้ก็เปิดหน้าบ้านหลังบ้านทะละ อ้าวรถใครมาเนาะ เดี๋ยวก่อนนะคะขอ อนุญาต ภาพถ่ายผู้เยอะแยะเลยคลิป ทำเลยค่ะจะได้โบนัสสกรได้โบนัสหรือยังสกรอ่ะยังถึงเดือนแล้วอ่ะเขาก็ กำหนดแต่ต้นไม้แบบนี้คนจับเสียไปใส่ เดินไปเดินมาอยู่เอาพัดลมไปหา นี่หน่อยเด้อ โอ้ย ถ้าเริ่มมาก็ใจดีขึ้นหน่อยนะ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวจะไปดูอีกว่าทางเหรียญที่มันเคยโชว์มันจะขึ้นไหมอย่างเงี้ยบริหารกล้ามเนื้อมือตัวเองด้วย ทำให้หลายๆอย่างนะคะ แล้วก็อะไรอีก ก็ทำอย่างนี้ ทำจนลืมแล้วล่ะว่ามีกี่ท่ากี่ท่า ก็สอนให้ คนสูงอายุ ทักทายกันนะคะ โวยโวยเอาโลด นะคะขอบคุณ ที่มาทักทายหวานของไอเนี่ยพรุ่งนี้มีออเดอร์อีก45ชิ้นครับ วันนี้ก็ลุยๆทั้งวันสิทำคลิปขายเลย ขอโทษขออภัยญาติๆได้ พอดีมาเจอไอ้ช่วงที่คนอื่นเขาโดนกันไปตั้งนานเราไม่โดนไงเหรียญเราก็วิ่งไหลลุ่นอยู่ พอเนี่ย2 เดือนอันนี้ก็ 100% เดี๋ยวก็เสียบตัวนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ เสียบชาร์จแบตไว้ในตัว มันจะได้ ไอ้นี่ลามแลบ ไปแอบยืนถ่ายเอาคลิปอยู่ฟ้าแลบโอ้ย แลบมากๆก็เดี๋ยวจะทิ้งโทรศัพท์วิ่ง โอ้ยวันนี้ไม่เห็นโปรไฟล์เลย ไม่เห็น คอมเมนต์เลยเห็นแต่โปรไฟล์ว่าใคร จิ้มเองก่อนนึ่งลูกชิ้น ก็จะ ชิ้นให้เพื่อนกินกัน นี่เป็นน้ำจิ้มเผ็ดน้ำจิ้มไก่ แล้ว ไม่ต้องมารอไอ้ตัวนี้ก็เป็นงานอดิเรกงานไอ้นี่ไปเนาะงานสำรองทำไปเรื่อยๆเวลาว่าง ช่วงวันหยุดเนี่ยก็โกยอย่างเดียวเนาะ ถ่ายกันนะคะ มาหน่อยแล้ว ออกมาแดดก็จะมีลมอ่อนๆด้วยพี่น้อง ลมอ่อนๆวันนี้ก็เปิดหน้าบ้านหลังบ้านทะลุ ไม่ว่าง ทำเองขายเอง ขยันก็ได้ ชัวร์ๆตัวนี้ชัวร์ ถ่ายรูปหลานน่าจะมีผู้ปกครองอุ้มอยู่ด้วยนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดี เยอะก็จะได้ยอดเหรียญสูงขึ้นอย่างเงี้ย ของเพื่อนหลายคนก็ได้กินกันแล้วของเราก็ใกล้แล้วล่ะ เยี่ยม น้ำจิ้มให้เด็กๆกินก่อน หมียกหมาน้อยไปเลย ที่นี่ก็หลัวๆฟ้าหลัวๆแต่พอสายหน่อยพอมีแดดแล้วก็ซักกางเกงยีนตาก สายหน่อยแดดออกมาแล้วค่ะ น่าทานจังเลยค่ะสีสันคงจะกรอบหวานนะ ปู กำลังจะออกไปตลาดไปซื้อกับข้าวเหรอคะซื้อกับข้าวมาทำเหรอ ตลาดสายเนาะ เยี่ยม น้ำจิ้มให้เด็กๆกินก่อน แล้วจ้า แล้วจ้าวันนี้เพื่อนหายไปไหนหมดแล้วสัก45 นาทีก็พอแล้ววันนี้ มาถ่ายเอาสดๆทำคลิปนู่นคลิปนี่ แล้วก็ เยี่ยมเพื่อนอยู่หน้าฟีดแค่นั้น เพื่อนอยู่หน้าฟีด สวัสดีนะคะสวัสดี เช้านี้ก็เพิ่งมาส่งอีก ธรรมดาจะมีงานสำรองส่งไปส่งไปตลอดล่วงหน้าหนึ่งคืนหนึ่งวันนี่ไม่มีเลย เดินไปเดินมาอยู่เอาพัดลมไปหา นี่หน่อยเด้อ โอ้ย วันนี้มีแขกมีเหลือมาขอบคุณคุณ แมววรัตน์นะคะขอบคุณมากค่ะ มาปิดลงแล้วนะคะ น่าทานจังเลยค่ะสีสันคงจะกรอบ